อ้าวใครเป็นเจ้าของช่อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฉันไงคะ
พบพ่ออีกแล้วกับซองน้องเดือนพี่น้อง
แม่สองน้องอ้าม
อ้าว
อ้าว
พี่น้อง
เขาพูดอะไรกัน สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
จ้า
ค่าตั้งกล้องแบบธรรมชาติ แบบ
แบบใหม่บ่
มีทุกที่ทุกบ่อน
แม่น
มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่ง ถ่ายรูป หาสัญญาณ
สัญญาณ
โอ้ย ความคืบหน้าของ เถียงนาหรือว่าเฮือนพ่อลูกดกพี่น้องเอ้ย
ไม่เท่า สัญญาณมีอยู่ห่างบ่มีคลื่น
มาพร้อม ก็เกือบครบหน้าครบตาของอัน
อะไรของมันวะ
แม่น
ทีมเฮาหั่นแหละพี่น้อง
สัญญาณ ไม่มีคลื่น
มาพร้อมกับทีมงานเฮานี่แหละ
ทีมงานทั้งหลายคน ที่ขาดบ่ได้ก็คือทุกๆคนหั่นแหละเนาะ
แม่น
จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณแทนอันครอบครัวพ่อลูกดกเพิ่นเนาะที่ FC ทุกท่านที่ฝากมาผ่านหลายช่องหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เห็นก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
เห็นบ่คิดว่าสิได้มาฮอดขั้นนี้
แม่น
บ่คิดเลยสิลุกไปหาสัญญาณบ่ไปได้ไหม
เต็งไว้อยู่มึงดูพี่น้อง
<laughs> ไป
ไล่อยากเต็งเขาอะ
ไล่อยากให้ไปแน่บ่อยากให้
ของเฮาบัดอยู่นี่
โอ้
ไปนำ
น่ะมี
ส้นเสาจนพุ
เอามันอยากมืดเฮ้ยเอ้ยกล้องหน้าเตียงน่ะเดี๋ยวไปกล้องหลังดีกว่า รถสร้างบ่เฮ้ยนี่นะ เอามายืดหาหยังเนาะบัดนี้
สองตัว
พี่น้องมีพระมาพร้อมได้มื้อนี้ มีพระองค์น้อยๆมาพร้อมผู้เห็นบ่เห็นบ่ลิลี่ลิลี่ ทางนั้นกำลังเบิ่งกันเฮ็ดกินพี่น้อง สบายดีเจียเบิ่งดู
อย่ามาจัวพี่น้อง
ไว้ธรรมดาได้
ลูกชายกกเพิ่น
ลูกชายกกเด้ผู้ที่ทางนั้น เบิ่งความคืบหน้าพี่น้องก็สิมีอยู่ในหลายๆช่องหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ช่วยเบิ่งช่วยเชียร์ช่วยชมนำกันพี่น้อง
เอ้ามันเป็นทีมงานเอามาสิ
สาว ซาโบไลนี่บ่แม่นเขาคลิปเขาครั้งแรกบ่
คุณน่ะคุณน่ะ FC กันเอ้า
เนาะ
เออ
ครั้งแรกก็นี่นะ มาเบิ่งความคืบหน้าพี่น้องเอ้ย อันบ่ได้ช่วยหยังก็ช่วยให้กำลังใจ ทีมงานให้กำลังใจสร้างพี่น้อง ก็สิหลายๆช่องก็สิมีความคืบหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตความคืบหน้าเฮือนของพ่อลูกดก เฮาอยู่ใกล้กว่าหมู่หักบ่ค่อยมาพี่น้อง แต่มาตามหลังหมู่ ผู้ทางเทิงกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน อัปเดตให้ได้เบิ่งได้ชม สร้างสองคนก็เก่งขนาดเนาะ
แหม มาปนน้ำมัน
เสานี่เสาไม้จิกพี่น้องเอ้ย เสาไม้จิก ต้นนี้ไม้ยังค่ะ ไม้กุ้งบ่ตัวนี้เออตัวนี้ไม้กุ้ง แป้นไม้ยังคือเรื่องคักแท้
ไม่ขาว
ไม้ขาวบ่
ไม่ขาวตอนนี้มันยังใหม่นะมันยังเหลือง
ลูกลาบ่ใส่เด้อกระโตกตัวนี้มัน้ใส่กับ
โอ
ข่อยซื้อมาให้เจ้านะ
ยันว่า
กระโตกย่างนะ
ไม้คูนสิดอกมันเรื่องไง
กระโตกย่างนะมันใส่ลูกตัวใหม่เลยบ่เอา
เห็นส่วนแรกเขาจะเอาไม้คูนไปเฮ็ดเตียงหั่นเด้เนาะเตียงนอนน่ะมีได้รา
ใส่ กูได้
คาแพงอีกด้วยเนาะ
แม่
หายากเด้อไม้คูน สุเพิ่นพากันอยู่เทิงกันพุ่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วธุระอยู่เทิงเขาจังขึ้นไป มื้อนี้ ลูกชายคนกกคนโตเพิ่นก็มาพี่น้องมาด้วยจีวรผ้าเหลือง
ก่อนมีอยู่
เฮาเว้าหยอกไปแล้วว่าไอ้จวนเห็นได้เฮือนงามสิบ่อยากซิกออกมาบ่ว่า
โน่
โดย
เห็นแล้วเหรอมึงกับฮุบมาอยู่เขาจะไปอยู่เทียงมึง
<laughs> ได้บ่ได้ยากได้ <laughs> เปลี่ยนกันบ่
ไป
ได้ยินแต่เสียง
มันง่ายเลย
บ่ย่ามพ่อแม่ดำหน้าน่ะป้าว่าป้าเขาไหวแบบนี้เลยสิ เขาเผ็ดกินเองบอก
ลูกอย่าดื้อลูก ว่าเอาเลยแหละเว้ย
หายกันเลย ผู้หนึ่งนอนอู่ผู้หนึ่งบ่คือนอนอู่
ได้
ผ้าเบื้องนี่เพิ่นยังบ่ได้ม้างออกอยู่เนาะ
เพราะว่าใส่ฟ้าตัวนั้นแหละ
เออ ฟ้าก็มีครบแล้วได้พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ใกล้นะเฮ้ยบ่ได้ค่อยมาเว้าหลาย
ตีแหละเนี่ย
พาไม่เหี้ยบ้านเฮาเอิ้นว่าพาไม่เหี้ยพี่น้อง น่ะน้ำสางเพิ่น น้ำสางเพิ่นก็มีเรียบร้อย น้ำก๊อก
ยังผมเปิด โอ้มันสิออกลูกมันสิออก
สามสาวเว้าหยังกันเนาะ ออมแอมออมแอม สอนกัน
เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่บ่ฮู้จักบ่อนพิมพ์แนวใดแม่
เอาของใหม่บ่เฮ้ยอลี อู้ยนางอันนี้เว้าบ่แจ้งเกิดกันจักดี
ปาก กับก้อยออกก่อน
ปากดังบ่ได้บ่
รุ่นใดเฮ้ยรุ่นใดน่ะ รุ่นใด
เจ็ดโอ้ย
เท่าใดก่อนนี่
A52
A52 รุ่นโตน่ะ
แม่นรุ่นเดียวกัน
A52
สีเดียวกัน
เท่าใดเฮ้ย
เอ็ด100
11,100โอ้ย100ก็สิป้ากับบ่ป้าเนาะคือสิกำไรบ่รุ่นใดเนาะ
ได้กัน
<laughs> บ่นัวม่วนพี่น้อง
ใกล้แล้วว่าพอออกดอกให้อีก
โอ้คุณโน่นี่ต้องหัวเนาะพี่น้อง แม่นพี่น้องเทื่อหน้านี่ต้องป้าอีหลีเลยเนาะ
ตัวเก่ารุ่นใดเฮ้ย
ป้ายังป้าโทรศัพท์บ่
บ่เฮ้ย ตัวเก่าตัวใส่รุ่นใด
Oppo A93
โอ้ my god
เดี๋ยวป้าให้ผัวใส่บ่บัดนี้ตอนนั้นน่ะ
แม่น กล้องมันแตกแห้งมันมั่วแห้ง
พี่น้อง
แล้วก็เขาโคตรยาก
บ่แม่นนะเว้าดอกเฮานั่นปรับตัวได้ทุกๆสถานการณ์
แม่น
บ่จำเป็นสิเป็นคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเนาะสถานเดียวมันต้อง
แม่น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 
ปรับเปลี่ยนได้ทุก
แม่น
รุ่นทุกแบบเพียงแต่ว่าสิปรับทันหรือบ่เท่านั้นแหละ
มองหันแล้วปัญหาพี่น้อง
เออปัญหา
ปัญหาหลักเลยแหละ
สิให้เฮาลิ้นบทโศกให้ก็ได้เด้อนี่นะ
เฮายอม
สิให้ให้เบิ่งบ่สิให้นี่
บ่ได้บ่ได้
เอ้ย โศกตะลินบ่เป็น
เดี๋ยวคันแม่นว่าแต่งบทละครมานี่สิแต่งมาให้ลิ้นเฮาลิ้นให้ได้คิดว่าบ่ได้ยาก
แม่นแม่นแม่น
สิมาบทใด
แม่น ตัวนั้นนะเขาเจ้าสิเฮ็ดซานบ่อนไว้อันแอ่งไว้หยังเขาเจ้าสิเฮ็ดต่อไปหาอีก
เลยไปพุ่นนะโอ้
แม่นเห็นบ่ไม้ไก่ไป และตัวนี้นะเฮือนครัวบ่อนดังไฟ
เฮือนครัวเบยตัวน่ะ
และอันนี้น่ะบ่อนนอน
บนนอนตัวนี้ก็เฮาคิดว่าพ่อแม่แหละสิลงมาอยู่ลุ่ม
แม่นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกในตอนนี้นะเพราะว่าอยู่เทิงน่ะมันลมมันหยังละย่าน
คันเลย แม่นว่าอะไรก็เฮ็ดกันได้ขึ้นไป
คือเฮ็ดขึ้นไปได้ขึ้นไปนี่หักก็มันก็เปลืองสถานที่เฮ้ย
แต่ว่ามันกีดได้บ่นอนเนาะ
บ่ผู้ไปเฮ็ดอยู่ทางเฮือนครัวผู้
อืมทั้งเฮือนครัวโอเคแม่น
นี่แนบๆเสาแนบๆเสาเบื้องน่ะ
อืม
โอ้ย
แม่น
แม่น
อืมไอเดียดีเด้อนี่เด้อ
บ่ แม่นแม่นเฮ้ยไอเดียดีเด้อตัวนี้แต่ว่าเป็ดสนนั่นน่ะเป็ดสนเฮือนครัวผู้มันจังสิบ่
แม่น
เปลืองสถานที่เฮา
แม่น น้ำสมน้ำหวานอันนี้ก็บ่เอา
เพิ่นซื้อน้ำหัวเสือ
เลยเนาะ
ซื้อแห้งอีหลี
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยแต่แม่นเพิ่นซื้อพี่น้องเบิ่งแน่พูนพอลูกหกพอลูกดกนะ
บาดนี้เราสิให้พ่อลูกพกไปเปลี่ยนพี่น้องเอ๋ย
เออ เพิ่นไปเปลี่ยนแล้วบัดนี้นั่นสบายดีกล้องไหมลูก
หนุ่มมือสบายดีลูก
สบายดีเออ เปลี่ยนน้ำมึงดูเพิ่นน้ำหัวเสือมา2 4 5 ตุก
เบิ่งแน่เพิ่นซื้อน้ำมาซื้อแต่น้ำ
ทางน่ะกำลังย่อพาขึ้นแล้วเด้ทางน่ะโอ้ยตื่นเต้นแทนผู้เจ้าของเด้ตึกตักตึกตักอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้ำแข็งมีกระติกบ่ กระติกจัง
โดยป้านั่นละมาสิใส่เอง
ได้เสืองามอีหลีเนาะ
แม่นเสืองามเป็นทีมเลยได้มื้อนี้นะ
เป็นทีมเลย
แม่น
ดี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 
เจอำมาลาสนับสนุนโอ้ยพอดีเลย
ขอบคุณเจอมราพี่น้องเอ้ย
แม่น มึงเรื่องเกาะน้ำเกาะ
ผู้กำลังเอาผ้าไม่เหี้ยขึ้นแหละ คิดว่า มื้อนี้เจ้าว่าแอมแล้วเลยไปจักมื้อนี้แล้วแน่นอนพี่น้อง
สร้างมาให้แล้วเมื่อนี้สร้าง
คือสิแหละว่าซะ
คือสิแล้วว่าซั่นมื้อนี้นะพี่น้อง
ถ้าพ้นบ่มาเด้
ถ้าฝนบ่มาว่าซั่นเด้
พ้นมาก็ยังลุยคือเก่า
ลุยคือเก่าผู้ขอบใจทีมสร้างเฮาเด้อ ขอบใจหลายๆ
สองคนแต่สับเป็น10คน เมื่อวานนี้นะ
แบบทุ่มเทแฮงอีหลี
เฮ้ยเมื่อวานเนี่ยกินข้าวนั้นพ่อไปล้างมือ
ผู้
เต้นก็มาเห็ดมาอยู่นี่นี่แหละซอยจับอัน ซอยแล้วก็แล้วอันนี้ค่ะ
เฮาสิได้ซอยแต่กำลังใจนี่แหละเฮานี่
แม่น
เวลาบ่พ่อพี่น้อง
คนยากลูก
คุณหนูก็แม่น้องเดือนอันเดียวกันโลด
ลูกน้อย
ลูกน้อยเกิดเดือนเดียวกันอีก
โอ้
ตั้งแต่มื้อ
น้องอ้ำน่ะลูกใหญ่ได้พี่น้องบ่เป็นลูกน้อยพี่น้องเอ้ยแม่น
ลูกเฒ่าแล้วบ่ เฮาก็ได้แต่อดใจรอหั่นแหละพี่น้องเอ้ยรอฮอด
แม่น
รอวันเป็นของเฮา รอไปเรื่อยๆ
แม่น
เราว่าที่ลูกใหญ่
อย่าให้ฮอดทิกก็เด้ออย่าฮอดทิกก็เด้อคือในใจ
ทางแม่น้องเดือนน่ะต่างคุณหนูบางได้พี่น้อง
กูสิติดปีกว่ะ
แม่นแม่น
ลูกบ่ดื้อปานใด
ลูกบ่ดื้ออยู่นำพ่อมีพ่อเอาให้เนาะ
อยู่น้ำพอ แม่น้องเดือนกับซันจิเซิร์นพี่น้องคะคุณ
คุณโนก็มีผู้เอาให้ได้มานี่นะ เห็นในคลิปบ่าวจอยมาว่าซั่น จักเพิ่นเฮ็ดหยังว่านี่นะพี่น้อง
<laughs> อย่าดีใจหลายเฮ้ยจักหน่อยก็มึงอ่ะเอาบาซาบิมาเองกิน อันกระปุอาด
เออ
เฮ้ยเองบ่มักคมมันแหย่ดังขึ้นมา
อืม
เสียลายบ่
สิขากูเลยบ่เนาะผัวเอ้ยว่ะ
อืม
<laughs> พอนัวหม่วนพี่น้องเอ้ย
แม่
เพิ่นก็นวลนวลซะแล้วเพิ่นน่ะเบิด 3-4 อันเตียงละคำเดียวกัน
เออ
บ่อยากให้เองคายเห็นบ่เมื่อกี้
แม่น โอ้ว่าควันจะเพิ่นจังแม่นจะเพิ่นหวานน่ะ
เฮ็ดเพิ่นวางแผนว่านะกันก็บ่ได้ฮู้ดอก
อืม
มีแต่บอกว่าเมื่อนี้เจ้าเจอว่าซั่นหือว่าเจอหนักว่าซั่น
เจอนัก เจอนัก
ขาดเทิงขาดแค้นเทิง
เพิ่นสิปั๊มเมียเอาอย่างแรงว่าซั่น มีแผนหลาย ปั๊มกลางเว้นบัดบ่สำเร็จติคนหลาย
ก็แล้วเมียบ่ได้ตกใจผื่นกันเลย
โอ้ลืม ขอโทษพี่น้อง บ่ดูเฮาม่วนซั่นแหละ เมื่อละ
ได้แล้วบ่
ไปก็ไปคือกันบ่
อยู่ยังสัก
เอ้า
ว่าหนาพาไป
แม่น้องเดือน
ไปคนเดียวพี่น้อง ติดสายเพิ่นมา
เขาเจ้าเฮ็ดกิน
สุเพิ่นไปแล้วก็ขึ้นมาเถิงขึ้นมาได้ไหมเอ้ย
นั่งดีๆตัว
โอ้ยมาหน่อย
สบายดี
สวัสดีนะแม่ลูก
พี่น้าลงมานั่ง
อ้าโธ่ มาบัดนี้แปลกหูแปลกตาเนาะผู้เครื่องของมีครบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิด
น่านปลาแดกคิงคำมาฮอดพี่แหละ
ทุกคน กำลังข้ากำลังทำกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องกินกำลังซอยสิ้นหมู แล้วก็ตำมะฮุ่งส่วนลูกก็
สู่สร้าง
ทอดไข่ผู้หนึ่งยำมะฮุ่ง
เบิ่งสิซีเบิ่งหมออันซีมือหมอน้อยก็เด้อหน่อยหนึ่งเด้อเบิ่งซีมึงดูขออนุญาตเด้อพี่น้องซีเบิ่ง โหซีมือเบาๆเลยเด้อนี่ แซ่บเด้อ ไปบ่อยู่น้ำอ้ายนะ ไปบ่หมอนี่แหละส่วนไปตัดผมบ่ไป เดี๋ยวพี่น้องมาฮอดนี้เฮาก็สิอำลาพระจากพี่น้องพบกันคลิปหน้าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแรงกับเบิดสุขุสุคน สุขคนพี่น้องเอ้ยปากมันก็
โดย
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุคนเนาะแล้วก็ที่ฝากหลายซ่องมาแล้วก็ ขอบคุณผู้ที่เป็นสะพานบุญทุกผู้ทุกคนคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ดีใจนำเพิ่นหลาย
โดย โดย
ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่อเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่
มาช่วยลูกหลานในครอบครัว
<coughs> ก็ขอบคุณสาวโบไลกับน้องอำแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวอำเพิ่นประจำอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยก่อนอื่นหมดกับลุงบอยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบคุณหัวหน้าเบิดสุขุสุคนหั่นแหละ
ขอบคุณหัวหน้าเฮาเนาะลุงบอยแม่น
จังได๋สิว่า คุณโน่จักว่า
บ่เกี่ยวของ
เบิดสุขุสุคนหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้อง แต่เฮาก็ขอบใจลุงบอยหลายๆที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู่ครอบครัวพ่อลูกหกเนาะ
ก็
แล้วก็ทีมงานเฮาทุกๆคนนั่นแหละเนาะเห็นหน้าเห็นตาทุกๆคนก็ได้มาเพราะว่าเฮามาเป็นทีมพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะบ่แม่น
ทีมงานเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะเว้า เฮาเฮ็ดเป็นทีมพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ ผู้หนึ่งมาผู้หนึ่งบ่มาก็
แม่นก็บ่ให้ว่ากันเนาะ
มันก็ บ่ได้ให้ว่ากันพี่น้องเพราะว่า ความสามัคคีเฮาน่ะคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าหั่นแหละ
แม่น
มาหำเอานม
บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยกลับแล้ว จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ